โคตรชอบแบบ ร้อนๆไม่ต้องเป่า ถ้ากินหมดนี่เคืองไหมเนี่ย
แล้วแต่
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนี่แหละครับกันในช่องSARUNพันกว่าเรื่อง Channel วันนี้ก็มากับในบรรยากาศฝนตกนะครับ ฝนตกลินวันนี้ ได้เมนู ง่ายๆฝนตกไปไหนไม่ได้เพิ่งเลิกงานด้วยครับ ผัดเส้นเล็กใส่ไข่ ง่ายๆครับ แต่ข้างๆไม่ง่ายนะครับ <laughs> แผนกล้องมาหน่อยแผนกล้อง โอ้โห ตลอดเลยอะ เอา นะ ร้อนๆเลยป๊าบโอ้โห กินจนหมูกระทะกินจนใกล้โอ้ย
มีหนังหนึ่งไฟ
เพื่อนๆ เนี่ย
โอ้ยว่ะ
เอากินวันนี้ก็กินในบรรยากาศฝนตกกินไปก็ฝนรินไป ได้บรรยากาศครับเนี่ย
ใส่หลาย
ตามสไตล์พันกว่าเรื่อง Channel เอาเอา
ใส่หลาย
เอา กินแบบสไตล์สลันเนาะ อืมเอาไปเลยเนี่ย น้ำตาล น้ำส้ม
โล อ๋อ
มา อุ้ย เมนูโปรดอีกเมนูนึงครับเมนูง่ายๆครับ โอ้ย เอา
เอาหมูใส่
อืมคำแรก
มีหลัง
มาโปร อู้เพื่อน
พี่กันนี้กันนั่งพี่กัน
นี่เลย
เอา คำแรก ยอก มีจานแบ่งไหม มายอก
เป็นอะไรยังเข้าใจ
อื้อหือ
เป็นประกาศเนี่ยจะจะ เอา เอา ย่าง มันไม่ตกมันเห็นอย่างตัวอะไร แต่ทำตัวอยู่
อื้อหือ ใครว่าแบบเมนูนี้แบบ ง่ายๆแต่อร่อยมาก อื้อหือ
หมูแข็งค่ะ
มันเป็นไป
ทอดทอ ต้มยำ
เอาหรอ
ต้มยำ
หมกหมก ถ้าหมกใส่ใบตอง
อืม
อันนี้บอกให้ทานได้มันสิ
ก็ตอนนี้ไม่ได้ไปใช้ข้าวของตลาด
เนี่ย
ก็กินลูกหมูก็กินหนังที่มันมัน คนจะดูเสียแบบเลย
นะ
เนี่ยมาแต่
โคตรชอบแบบ ร้อนๆไม่ต้องเป่า
คือเบื่อ
อื้อหือ ถ้ากินหมดนี่เคืองไหมเนี่ย
แล้วแต่ กินเลย อิ่มแล้วล่ะ
ถาม ถามทีมงานกินหมดเครื่องไหม
มันไอกินได้ก็ดีใจ
กินโลด
เออ
ลูกเมียก็หาอยู่
เอา
หาก็ทาอยู่
คำใหญ่ ยอก
กินรสเลย ไม่ได้หิวเขาวปานใดดอก
ลูกเรียกมันต่างกันลำเยอะ
ผู้นางเบิ่งก็นางเบิ่งกินโลด
อื้อหือ
ไม่แปลกเลยเป็นฝาก น่ารัก
มา คำสุดท้าย ต้องขอตัวลาไปก่อน หมดจริงๆครับ เดี๋ยวทีมงานจะไม่ได้กิน มาอีกคำหนึ่งครับ จะไปคำโตๆนี่ ยังร้อนๆอยู่เลยครับ เอา ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อื้อหือ